ครับ
ครั้งแรก
มิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน
สองคนใช่ไหม
Official ครับ
รู้ว่าสองคน
มีการแจกน้ำเกิดขึ้นแล้วครับแต่บ่ฮู้
คนละขวดนะลูกคนละขวด
ใครเป็นผู้แจกเนาะ
จากพี่นิดออสเตรเลีย
โอ้ยังก็พี่นิดออสเตรเลียติ
อะไรไป คนละอย่างเลยคุยเรื่องอะไรกัน โอ้
เอามาครับพี่น้องครับมาครับ
โชเฟอร์รถบัส
รถ
โชเฟอร์รถหกล้อ
เอาแทนกันได้ไหมโชเฟอร์รถบัสเนี่ย
ไม่มาแล้วครับเดี๋ยวคนละขวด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 
ใครไม่มาเอาไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม
ผู้ใดก็ป๋าไผเป็นผู้แจกครับเว้าเลยครับ
ครับ อ๋อ
ว่าได้ยินครับ
ไอ พี่นิดออสเตรเลีย
พี่นิดออสเตรเลีย
อันเดียวกันเหรอ
เลย
พี่นิดออสเตรเลีย
โอเคครับ
จากบ้านฮักพี่การชัยนั่นแหละ
โอ้ตัว
สายงานการชัย
มาตรฐานครับ ในนามพ่อใหญ่พ่อกานต์ชัยของเรานะครับ พี่นิดออสเตรเลีย
ธนดลเครือสูง
ในนามพ่อกานต์ชัย
ขอบคุณมากนะครับ
เนี่ยครับแจก
หวังว่าจะเป็นอีกงานต่อไปอีกหน่อยนึงตอนนี้ก็มาเรื่อยๆครับงานแรกนะครับในการเหมาคืนนี้
ของปีแรกของปีไม่บ่ได้ป๋า
แม่นครับงานแรกของปีฤดูกาล2568คนละขวดคนละขวดครับ
คนละขวดครับ
ยืนน้ำกันไหม
โอ้โห
มักแซงเขาไปข้างหน้าไปบังกล้องคน
ขออภัยขออภัย
แผนกครับ
โอ้ได้แนว
มาเลยครับเรียนเชิญทุกแผนกเลย
ขออภัยครับพ่อใหญ่อมรลาดครับ
เอามารอตัว
อมรลอดอมรลอดก็เป็นสี
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับฝั่งนี้ด้วยมาเอา
อ่อนหลอด
คอสตูมมาแล้วคอสตูมมา
โอ้บางทีเอาถุงมาใส่เอาเปียกใส่ถุงเลย
ห้ามห่อให้เพื่อนไม่รับปากนะครับ
เอาคนละขวดคนละขวดครับ
มาเลยครับเครื่องดื่มชูกำลังพร้อมน้ำอารมณ์ครับ
คนละขวดคนละขวด
ครับ
เดี๋ยวไม่พอกัน
ทุกแผนกเอามือนี่ขึ้นส่งหลายแต่ขอบเพียงหรือว่ามันมือแรก
เนาะ
โอ้ย
มือแรกเลยเนาะ
ที่แรกของปีเนาะ
ไม่ได้เหมา
ครั้งแรกของปีเนาะ
ครั้งแรกของปีครับขอบคุณพี่นิดออสเตรเลีย สะพานบุญโดยพี่การชัยวิไลศิลป์ครับ
ครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยป๋าอำนาจครับ
ปาอำนาจครับ
เออคือเสียงรอแท้
จากอินซีครับ
เสียงภาษาไทยโดยป๋าอำนาจครับ
ให้เสียงภาษาไทยดู แน่นอนเลย
มาครับเบิร์ดไปครับ
เปิดไปเดี๋ยวเสียรอบสองครับ
รอบสองไม่มีนะครับเพราะหมดจากนี้ป๋าอำนาจก็จะ
อย่าว่าอย่าว่า
หายแล้วครับ
เราแรกขวดแรกถือเอาครับขวดที่สองใส่ถุงส่งครับ
ไปอาบน้ำอาบยังมาหรอบอก
ยัง
เอาก็จะเหลือไปนี่นะครับไม่เป็นไร
เดี๋ยว
แจกไปเรื่อย
นักดนตรีน่ะนักดนตรี
นักดนตรียังไงนักดนตรีไปไหนครับนักดนตรี
มาเป็นบางคนแล้วนักดนตรี
ไปไว้หน่อยครับ
เอาให้อาจารย์ คนตีเข้าไปไว้ก็ได้
อาจารย์พระเจตไปไว้น่ะ
มันจะได้ทั่วถึงกันไม่งั้นก็จะหมดนะ
โอ้เหลืออีกเยอะเลยเหลืออีกเยอะเลย
โอ้โห
ป๋าเต็มเอายังป๋าเต็ม
โอ้โห
เอาขวดมาใส่เลยมาเอาไปหมดใส่เต็มเลย
เอาครัวมาใส่เลยโอ้โห
เบียร์บอกกินบอก
ไม่
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพ่อข่อย
มาแล้ว เอาครูบักใหญ่ใส่หนึ่ง ยิบไปจังวะM150 M150เลยเอา
บ่หันกล้องมาใส่บ่เลย
เอาไปเป็นร้อย เอียงอ่ะ
บ่ทั้งคนบ่หันกล้องมาใส่
ถอดบอกแน่นะ
มันบ่ถอดมันบ่ถอดเขาเจ้าก็สันนิษฐานถึกดอกครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ มานี่มานี่อ้อมไปนู่นอ้อมไปนู่นอ้อมไปนู่นมันจะออกนู่น
เสียน้ำมูได้น่ะ เสียไปมาเดี๋ยวนะ เยดี
ใช่ไหม
3 ปีจังพ่อเธอหนึ่งแปลอยู่ใส
เร็วๆครับฮักแพงแบ่งปันนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจำกัด
บ่เคยเห็นหน้าจักเทือ
ตอนนี้บริษัทไม่ขีดไว้แล้ว
ครับ
นอนเฮือนหรือเป็นอย่าง เปิดทางเปิดทางเปิดทาง
อ้าว
มาไปเอาไปเอาเลย
เป็นยังไง มาครับมาครับจากพินิจออสเตรเลียขอบคุณครับ
พี่ดิฟออสเตรเลียครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไปเลยครับ ใครยังไม่มาบอกเพื่อนบอกฝูงนะครับ
พี่บอกพี่มีน้องบอก
ไปประท่านมายกมือขึ้น
พี่มีน้องบอกน้อง
บอกว่าปาอำนาจถูกหวยล้านกว่าบาท
โอ้โห
สาธุเลยสาธุเลยหลังจากนี้ไปป๋าอำนาจเลี้ยงต่อ
ไม่ใช่ครับมันเป็นคอนเทนต์
เขาเทียน
เดี๋ยวป๋าอำนาจเลี้ยงหมดรถเลย
ปาอำนาจจะเลี้ยง1 อาทิตย์ติดต่อกันเลย
เลี้ยงแบบต่อเนื่องเลยตัวนี้ไหม
เลี้ยงต่อเนื่องเลย
เลี้ยงแบบต่อเนื่องวะ เลี้ยงแบบ infinity วะ
ของแท้ตัวนี้
มาส่งอันนั้นมาไป
ของแท้ตัวนี้
มาไป ส่งหมายเลขมาไป
ยาวอะไรยาว
ส่งมาเด้อ
ยาวเอาM100ดูดีๆมันM100หรือM150เนี่ย150
มาได้ครบดอกมาได้ครบดอกคนมาบ่ทันได้เครื่องวงอยู่ แล้วก็จะอยู่ไสเนี่ยผู้เขาเจ้าบ่เอาก็มี
อยู่
ผู้เขาเจ้าบ่เอาก็มี
ไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวป๋าอำนาจจัดให้อีก
รถบัสมาครบหรือยัง
รถบัสมา2 คันอีก2 คันไม่มา
รถของเราออกมาจะขั้นไปผมเอาไปให้พะนะ
รถบัสอีกคันหนึ่งเฮ็ดแอร์ว่าท่านไหนมา
หน่วยเนาะปกติเห็นหน่วยน้อย หน่วยนะของที่
คนละขวดเจ้ายังอาทิตย์
มันส่งตัวแทนมาแล้วเด้ว่าหัน
เล่หนุ่ยมากล่ะ หนุ่ย
อันนั้นนุ้ยตัวนั้น
หนุ่ยไหนนี่ ตุยนุย
ขอบคุณอะไรครับผมพี่นิดออสเตรเลีย
วันนี้เราทำการแสดงที่
กีฬามาท่านมาเดี๋ยวก็หอดเดี๋ยวก็หอด
เต็นท์เสียเร่ครับเต็นท์มังกร
เดี๋ยวก็มา
ที่สุดในประเทศอุดรธานี
รออยู่นี่แหละแม่
ในประเทศอุดรธานีติ ขอบคุณครับ
เอามานี่ละ
พี่นิดออสเตรเลียแจกน้ำหมดวงครับ แจกทั้งวงแจกทุกแผนกครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไป
นั่งรอแป๊บหนึ่งแม่รอแป๊บหนึ่ง นั่งถามแป๊บหนึ่ง
ยังมาไม่หมด เขาไป
หามขึ้นติล่ะ แบกไปติล่ะ
ป๋าส่งมานะ ยอดเลยป๋า ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ
อารมณ์เลยค่ะ
พี่น้องครับ บรรยากาศทางหน้านำบัดนี้ ต้องหันทางหลังแล้วครับ ที่นิดออสเตรเลีย โดยพ่อกานต์ชัยมาแจกน้ำทั้งวงทุกแผนก ตอนนี้บรรยากาศเลยออกมาเบิ่งข้างหน้าครับ เอาไปที่เฮา พร้อมซาวด์เช็คแล้วครับ พร้อมซาวด์เช็คแล้ว เซตระบบสักครู่ มื้อนี้มีไลฟ์สดนะพี่น้องเด้อ 129 บาท เข้ากลุ่ม
ไปแล้วนะคะ
พี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
เงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะ
วันนี้มีคู่แฝดโอเอ เจ้าของเพลงน้ำตาบักเตี้ย เพลงอันแค่สายตามอง อหย่าง ผมจำชื่อเพลงบ่ได้ แล้วก็ไม้อ้อยไฟ เพลงม่วนเพลงซึ้งครับ คู่แฝดโอเอครับ มื้อนี้มีรับเชิญ
ไม่จับครบหรือยัง
ขอบคุณครับพี่น้องครับ
มาเล่นได้นะคะ
บรรยากาศภายในเลยครับเนี่ย บรรยากาศภายในบูธกิจกรรม สปอนเซอร์โดย M150 กับกะทิอร่อยดีก็มาเรียบร้อย เปิดเพลงโซ่พร้อม ตอนนี้ระบบเกือบพร้อมแล้วครับ รอแต่ซาวด์เช็คอย่างเดียวครับพี่น้อง ไลฟ์สดโดยบ่าวผู้ไทยครับวันนี้ครับ บ่าวผู้ไทย บ่าวผู้ไทย เริ่มเปิดไฟแล้วครับ เริ่มลองจอแล้วครับ ลองระบบจอแล้วครับตอนนี้ครับ ติดลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงนี้เนาะ เพลงพิเศษนี่เนาะ เพลงพิเศษนี่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้เด้อ อากาศเริ่มเย็นๆ พี่น้อง พอแต่ค่ำมาก็เริ่มเย็นมากครับ เย็นจ้อยๆ มาแล้วครับตอนนี้ ก็สิหนาวคือเก่าแล้วครับนี่ คิดว่า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดี บ๊ายบาย ปุ้นๆ